ดวงชะตารายวันวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงชะตาในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังงานขัดแย้งกันพอสมควร ดาวอังคาร สาม ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของท่าน เป็นดาวแห่งความกล้าหาญ การต่อสู้ ธาตุลม ต้องมาเจอกับอิทธิพลของดาวจันทร์ สอง ที่เป็นดาวแห่งอารมณ์ ธาตุดิน วันนี้ท่านอาจรู้สึกหงุดหงิดใจหรือขัดใจเป็นพิเศษ อยากจะลุยให้เสร็จ แต่กลับมีเรื่องจุกจิกหรือเรื่องทางอารมณ์เข้ามาขวาง แต่หากใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวได้ ก็จะเป็นวันที่ดีในการเคลียร์ปัญหาที่ค้างคา การงาน การงานอาจไม่รวดเร็วดั่งใจคิด มีแนวโน้มที่จะต้องทำงานซ้ำซ้อน หรือติดขัดปัญหาเรื่องเอกสารและการประสานงานที่ล่าช้า การติดต่อกับผู้คนต้องระวังเรื่องคำพูดที่ตรงเกินไป อาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งได้ง่าย โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานเพศหญิง ต้องพยายามใจเย็นและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ การนำเสนอผลงานควรเน้นข้อมูลที่ชัดเจน อย่าใส่อารมณ์มากเกินไป การเงิน รายรับยังคงที่ แต่รายจ่ายมีเกณฑ์พุ่งสูง โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกิดจากความหงุดหงิด หรือการซ่อมแซมสิ่งของที่เสียหายกระทันหัน ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในวันนี้ เพราะการตัดสินใจอาจผิดพลาดได้ง่าย การเจรจาด้านผลประโยชน์อาจไม่สำเร็จในทันที ต้องรอจังหวะ ความรัก คนโสดอาจได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่มีลักษณะนิสัยตรงข้ามกับท่านอย่างสิ้นเชิง เช่น เขาใจเย็นแต่เราใจร้อน ซึ่งอาจเป็นเสน่ห์ดึงดูดในตอนแรก แต่ต้องใช้เวลาศึกษากันนานๆ คนที่แอบชอบอาจยังไม่แสดงท่าทีชัดเจน เพราะเขากลัวความใจร้อนของเรา คนมีคู่ต้องระวังการปะทะคารมในเรื่องเล็กๆน้อยๆ อารมณ์ของท่านที่ร้อนแรง อาจทำให้คนรักรู้สึกอึดอัด พยายามหลีกเลี่ยงการขุดคุยเรื่องเก่ามาพูด ความสัมพันธ์จะดีขึ้นได้หากท่านยอมเป็นฝ่ายขอโทษ หรือใจเย็นลงก่อน สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังอาการปวดหัว ไมเกรน หรืออาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด สุขภาพใจค่อนข้างปั่นป่วน รู้สึกร้อนรน อยู่ไม่นิ่ง หรือหงุดหงิดง่าย ควรหากิจกรรมที่ได้ปลดปล่อยพลังงาน เช่น ออกกำลังกายหรือทำงานบ้านหนักๆ เพื่อระบายความเครียด อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือโทสะหรือความใจร้อนของตัวท่านเอง เมื่อเจอกับพลังงานที่นุ่มนวลของวันจันทร์ มันจะกลายเป็นความอึดอัด และพร้อมที่จะระเบิดได้ง่าย ต้องระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะความโกรธ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน นับ หนึ่งถึงสิบ ก่อนที่จะพูดหรือตอบโต้อะไรออกไป หากเจอปัญหาที่ติดขัดให้ลองขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แทนที่จะพยายามแก้คนเดียว การเงิน งดการใช้จ่ายเพื่อประชดหรือระบายอารมณ์ เก็บเงินสดไว้กับตัวให้น้อยลง ความรัก แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว อย่าเอาความหงุดหงิดจากที่ทำงานไประเบิดใส่คนรัก